เอาไม่น้อยแล้วเปิดเบรกหน่อย เจอปลาจีนโก๋เจ้าพระยานะครับ เดี๋ยว โอ้ กินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้มาตกปลาที่อ่างคลองไม้แดงนะครับมากลางคืนนะวันนี้นะครับ1 ทุ่มแล้วนะครับ เขาบอกปลากินกลางคืนก็เลยลองมาอ่างคลองไม้แดงนะครับอยู่ที่บ้านใหม่สามัคคีนะอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ อากาศวันนี้มันก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับคราวที่แล้วที่ไปชลาระฆังโหมันมีทั้งร้อนทั้งหนาวแล้วก็มีฝนด้วยนะครับวันนี้ อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นนะฮะวันนี้เราแบ่งชุดตีนะครับเป็นทุ่นลอยนะครับ แล้วก็ชุดหน้าดินนะครับหน้าดินจะเป็นสายหวานนะครับอัตราค่าบริการที่นี่น่าจะคันละ50ประมาณนั้น จะพาไปดูหมาย กลางคืนอาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวจะส่องพาส่องดูหมายนะครับเขาบอกปลากินกลางคืนนะมาลุ้นกัน นี่แล้วเราตีหน้านี้ แถวต้นไม้ มีทุ่นอยู่นี่ นะครับแล้วก็ มาทางนี้ ในบริเวณนี้เราจะ ตั้งศูนย์บัญชาการกันอยู่ตรงนี้ อีกชุดหนึ่งนะ ว่าจะ นี่เดินลัดเลาะลัดเลาะลัดเลาะทางเข้ามา โอ้โหตรงนี้นี่ จะตีทุ่นลอย บริเวณนี้ ครับนี่ กลางคืนอาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยว ถ่ายกลางวันให้ดูอีกที จากนั้นก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะ เสร็จแล้วก็ผสมน้ำนะแล้วก็ปั้นตกได้เลยสูตรนี้เยอะหน่อยนะครับ ได้ประมาณสักสูตรนี้ได้ประมาณถังสีหนึ่งนะครับประมาณสัก5 กิโลนี้น่าจะได้นะครับ มาทุกคนนะครับเตรียมชุดทุ่นลอยนะครับตัวนี้นะครับเป็นหัวเชื้อปลาจีนนะเป็นหัวเชื้อหมักโก๋เจ้าพระยานะครับเชื้อปลาจีนผสมกับลำแล้วก็นวดให้นิ่มเลยนะครับหัวเชื้อปลาจีนโก๋เจ้าพระยานะใส่ลำ แล้วก็ นวดกับหัวเชื้อปลาจีนนะหรือว่านาจะเติมกะทิเข้าไปแทนน้ำก็ได้นะนวดนวดนวดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตีเหยื่อครบทุกคันแหละวันนี้มาทุ่นลอย5คันนะแล้วก็สายหวานหน้าดิน5คันมารอลุ้นกันนะครับกว่าจะเตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จก็ปาเข้าไป3 ทุ่มแล้ว อ่างเก็บน้ำคลองไม้แดงนะครับเปิด เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็จะเปิดครั้งหนึ่งนะครับ ปลาที่เรามาเฝ้ากันวันนี้ก็จะเป็นพวกปลายี่สกแล้วก็ปลาจีนนะครับสายหวานก็มาเล่นปลานิลกับปลายี่สกเนาะนะครับ ยี่สกก็ไซส์ประมาณ2โลนะครับประมาณนี้ 2-3 โลนะครับ แต่ว่า เขาว่ามันกินกลางคืนนะก็เลยลองมาเฝ้ากลางคืนดู แต่ก็ยังเงียบนะก็ยังไม่เห็นใครดึงเลยนะครับตอนนี้3 ทุ่มละ อาจจะกินดึกเหมือนชะล่าระฆังก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ยังเงียบสนิทอยู่นะ ไม่เห็นมีใครกินเลยนะครับ ยังเงียบกันอยู่ทุกๆคนเลยผมเห็นนะสังเกตดูไม่มีเสียงสัญญาณอะไร <laughs> ลอกร้องหรือว่าสัญญาณไอ้ปลากินเบ็ดเลยเงียบเลยนะครับ จะต้องขอตัวนอนละนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับเดี๋ยวถ้าปลากินนะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ส่งงานตอนดึกๆนะครับถ้าไม่กินก็เจอกันตอนเช้าเลย พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ เบ็ดครับปลากินเบ็ด ก็จะลุกออกจากเต็นท์ได้ ไหนกันไหน โอ้โห ไม่ได้เปิดเบรก ไม่จังเจมไม่ได้เปิดเบรกสักอันเลยเหรอ หัน ยังช่วยสาวคันนี้หน่อยดิ พันยับเลยว่ะ จีนบวกปลานิน ลากเข้ามาได้ปะ ลากมาแล้วเจ็บได้อะ
หน้าจอ
พันหญ้า เฮ้ยน้ำลึกน้ำลึก
ยิ้มก่อนผู้ใหญ่
น้ำลึกน้ำลึก
ยิ้ม
สวิงก็ไม่ได้เอามา
อยู่หลังรถ มานี่สิ
สุด ก่อน ทุกอย่าง มันมาตอนไหนเนี่ยโอ้โห ใส่ได้นะเนี่ย ใส่เอาได้เลย นี่ กินพันยับเลยฮะ ปลานิลก็กิน กำลังนอนครับ ตีอะไรแล้วไม่รู้ ขอแก้เบ็ดแป๊บหนึ่งกันนะหูพันกันยับเลยครับปลาจีนนะครับ ไซส์ประมาณสัก2 โลกว่า3 โลได้มั้ง นี่ หลุดพอดี
ยัง
อะ
อ๋ออะไรติดปะ ใจคิดว่าเบ็ด
กับ2 โลกว่า เห็นไหม
เห็นครับ
ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อปลาจีนของโก๋เจ้าพระยานะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกินตอนตี 4นะ ลุกขึ้นมาวัดเลยพันกันยับเลยนะฮะ นี่ หัวเชื้อปลาจีนโก๋เจ้าพระยานะครับ มาที่อ่างเก็บน้ำคลองไม้แดงนะสำเงาตาก อรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:40 แล้วนะครับ เช้ามาเนี่ยอากาศเย็นนะครับใช้ได้เลย ตอนคืนก็โหน้ำค้างลงจัดมาก เต็นท์เนี่ยนะฮะข้างนอกเนี่ยมีแต่ไอมีแต่น้ำนะ เปียกเหมือนกันนะครับแต่ข้างในไม่เปียกนอนได้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะวันนี้นะ กำลังต้มกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเตรียมหุงหาอาหารกันนะครับ เมื่อคืนเราได้ไอ้ปลาจีนไปตัวหนึ่งนะ กินตี 4 เดี๋ยว พาเดินไปดูหมายที่เราตก ทุ่นลอยกัน ห่างจากที่เราตกชุดสายหวานหน้าดินเนี่ยประมาณสัก10 เมตร เมื่อคืนก็พันกันยับเลย <laughs> นะฮะปลากินตอนตี 4แล้วก็ ลุกขึ้นมาช่วยกันเคลียร์สายเอ็นนะฮะอยากจะบอกว่าอ่างเก็บน้ำที่เนี่ยนะครับเป็นอีกอ่างเก็บน้ำหนึ่งนะที่บรรยากาศดีมากๆนะครับสวยแล้วก็ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยเหมาะสำหรับนาๆที่ชอบแคมปิ้งอ่ะกางเต็นท์เนี่ยนอนตกปลานะแนะนำเลยคลองไม้แดงข้างหน้าเป็นวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ ปลานิลกินทุ่นลอยนะ ได้มา 3-4 ตัวแล้วนะครับ บอกว่ายี่สกก็กินด้วยนะยี่สกเข้าทุ่นลอยเดี๋ยวมาเฝ้ากันเนาะ อีกวันนึง ยับเยินเลย เจมใช้เม็ดโฟมใส่ทุ่นปลาจีน <laughs> ปลาเล็กกินยับเลยครับ
ปลาหมอลงไปกินได้คงไม่ลึกเท่าไหร่ ขี้เกียจ แล้วก็ไม่แน่น
กันวาง
อยู่ใกล้เชือก
มาครับมา ช่วยกัน ดูกินอยู่ งาน หางานให้งอก เปลี่ยนเหยื่อกันชุดแรกตอนเช้าก็ปลาเล็กก็กวนมากเลยนะทุ่นลอยเป็นปลานิลไซส์ประมาณ3นิ้วอะปลาอะไรแป้งกระจกเหรอ มีปะ ไอ้แก้มช้ำโอ้โห นะจะไหวไหมเนี่ยแบบนี้เดี๋ยวสายๆเนาะลองดูอีกทีหนึ่งถ้ามันยังมีอาการแบบนี้อยู่นี่คงจะไม่ไหวละเพราะว่าเราเฝ้าปลาจีนปลาใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้เลยนะแต่คิดว่านี่มีแค่ช่วงเช้าๆนี่แหละนะครับ ก็ 7:30 น.นะครับตอนนี้ มาทุกคนนี่ ดูตะเพียนไซส์นี้6 7ไซส์ครึ่งโล ไซส์สวยเลยฮะ กินพาสายลากไปออกไปทางซ้ายเลยนะครับ เดี๋ยว โอ้ กินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไซส์โตด้วยตัวนี้ ปลาจีนกินตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะครับ ผมก็นอนนะง่วงนอนไง แม่ ไปกินลูกเบอร์ 4เอง
ตัวอื่นมีไหม
ฟังเรา นี่มีสัก4 โลไอ้3 โลกว่าๆนี่มีเนาะ
ได้
3 โลกว่านะ ใส่3โอ้ได้อยู่3 โล หัวเชื้อปลาจีนนะครับหัวเชื้อปลาจีนแล้วก็ เจมผสมหัวเชื้อปลาจีนไปแล้วก็อะไรนะ
เขามีสุข
พร้อมยี่สกไปถุงหนึ่งมันไม่ได้เอาลำเติมก็เลยเอาพร้อมยี่สกเติมเข้าไป กับพร้อมปลาจีนก็นวดให้นิ่มๆแล้วก็ตกได้เลยนะ ลงไปลงไป ลึกปะวะ กางเกงมาเปลี่ยนปะเนี่ย
ยังดีไปจริง
เอ้ยกินแล้วคันนี้ก็กิน โอ้ตะเพียนไซส์สวยเลยว่ะเจม ตะเพียนไซส์แบบ ไซส์สวยนะ ไซส์ครึ่งโลนะเกือบครึ่งโลเนาะ เอาไม่น้อยแล้วเปิดเบรกหน่อย
เปิดแล้วครับ
เปิดอีก
มาแล้วมาแล้ว
ไม่น้อยแล้วไม่น้อยแล้ว ไม่น้อยแล้ว
เอาอย่าเบาสิ
หมุนมันวิ่งย้อนวิ่งย้อนหมุนเร็ว
ใจให้ดีใจให้ดี บอกมันได้ลงไปตัก ซีอีกแล้ว นั่นไง
อะไรนวลจันทร์ปลาจีน
ขึ้นหัวแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพันสายเลย
นะครับ เจ้านี่
ปลาไซส์4 โล หลุดอีกแล้วครับ ตัวแรกเลยที่หลุดเบ็ดง้างปะ เอาใหม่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 
นั่นไง
โอ้โหปลาไซส์โตด้วยไซส์4เห็นตัวละ นะเอาใหม่โหกินสายโหดด้วยสาย30โอ้โหจะตักอยู่แล้วเนี่ยมันมาติดอยู่ไอ้ตรงหญ้าเนี่ยนิดเดียวเนี่ย จะลงไปอยู่แล้ว บ่ายโมงนะครับเตรียมอุปกรณ์ งานปลาจีนจะตีสัก2 คันนะครับ แต่ว่าทุ่นเราไม่พอ <laughs> รอบนี้คืออุปกรณ์ยังไม่ค่อยครบ ใช้ทุ่น2 อัน100เลยนะครับ กำลังมัดเบ็ดนะฮะเป็นตะกร้อแบบตะกร้อมุ้งแบบนี้นะ งานปลาจีน นี่ แล้วก็ ไม่ต้องเหน็บเม็ดโฟมนะ ฝังลงไปในเหยื่อเลยนะครับแบบฝังเข็มนะ แบบนี้แล้วก็มี สายชิ่งต่อจากลูกหมุนของตะกร้อ อีกทีหนึ่ง หลังจากที่ปลาหลุดไปเมื่อกี้ก็เริ่มมีลมนะ ลมเสียลมเสีย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ก็เล่นงานทุ่นลอย 100% แล้วนะ หน้าดินเอาขึ้นหมดละนะครับ มาเฝ้าปลาจีนกันนะฮะ ฝากโขเชื้อปลาจีนของโก๋เจ้าพระยาด้วยนะ จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อชุดเนี้ยชุดสุดท้ายละนะ มาลุ้นชุดสุดท้ายว่าจะมีตัวป่ะจากเนี้ยชุดสุดท้ายแล้วก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับนักโกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ในช่อง YouTube นะแล้วก็ทางเพจเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยาด้วยนะ มี2เพจนะเหยื่อโก๋เจ้าพระยากับเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยานะครับ วันนี้ใช้หัวปลาจีนของโก๋เจ้าพระยานะ ผสมกับพร้อมยี่สก นะแทนลำกินดีเหมือนกันนะ กิน3ได้2นะตั้งแต่ เมื่อคืนจนถึงตอนเนี้ย5 โมงจะ5 โมงละนะครับ มาลุ้นชุดสุดท้ายกันนะครับ มาทุกคนนะครับตอนนี้ก็5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับเตรียมเก็บอุปกรณ์นะจะเอาปลาที่ตกได้ในวันนี้กับเมื่อคืนขึ้นมาให้ดูนะใช้เวลาตก1 คืนนะครับกับ1 วัน
3 โล 5
ตัวนี้3 โล 5นะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะ เกือบ3 โลอ่ะ2 โล 8ไป
2 โล 2
2 โล 2นะฮะวันนี้นะครับ งานหัวเชื้อปลาจีนนะของโก๋เจ้าพระยานะครับ ประสบความสำเร็จนะอ่างเก็บน้ำคลองไม้แดงนะครับสามเงาตากนะ มาเฝ้ากัน1คืนนะครับ แล้วก็1วันนะครับปลากินไป3ทีนะไอตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวที่หลุดไปน่าจะมีสักไซส์4โลเนี่ยมีแน่ เพราะว่ามันใหญ่กว่าตัวเนี้ย ตัวนี้มัน3 โลเท่าไหร่นะ3 โล
3 โล 5
3 โล 5นะฝากไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กด แชร์นะครับ แล้วก็ กด Subscribe ให้กับน้าโกด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะ เราจะไปกันที่ไหนนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยปลา กับปลาตะเพียน นะ ปลาตะเพียนไซส์สวยนะ ได้2ตัว นะครับตะเพียนไซส์เนี่ย นี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพจเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยานะครับ แล้วก็ในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมสองคนต้องขอตัวลาก่อนนะฮะสวัสดีครับ